ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ทุกท่านสามารถเปิดกล้องได้นะครับ แล้วก็ในช่วงนี้เปิดกล้องได้แต่ขอความร่วมมือปิดไมค์ก่อนนะครับ เพื่อ ผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนจะได้รับฟังอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายเราจะเปิด เปิดเปิดช่วงเวลาให้ซักถามได้นะครับ ก็ขอแชร์สไลด์เลยนะครับ ก็ทุกท่านก็จะได้ดูตามไปเลยนะครับ คุณครูต้าเห็นสไลด์ไหมครับ คุณครูต้าเห็นสไลด์ไหมครับ
เห็นค่ะผอ
ครับ ขอบคุณครับ ได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ
ได้ยินค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นการประชุมชี้แจงนะครับคุณครู นะครับท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนนะครับให้รับทราบตรงกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การปรับรูปแบบนะครับการจัดการเรียนการสอนการวัดประเมินผล แล้วก็การปิดภาคเรียนนะครับที่ สองทับสองห้าหกสี่ นะครับภายใต้สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งในรอบแรกนี้นะครับจะเป็น ในรอบของอนุบาลถึงป สาม นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครู ทุกคนนะครับ แล้วก็ท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนเนี่ยจะต้องรับทราบตรงกันนะครับว่าหลังจากนี้ไปนะครับโรงเรียนจะมีแนวทางในเรื่องต่างๆอย่างไรนะครับ สำหรับ สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนในวันนี้นะครับ ข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่สองมีนานะครับ ก็คุณครูวันนี้นะครับก็ไม่มีผู้ติดเชื้อแล้วนะครับก็มีตอนแรกมีคุณครูอยู่หนึ่งท่านนะครับตอนนี้ก็หายแล้ว นะครับ แล้วก็นักเรียน สี่ร้อยยี่สิบ คนวันนี้นะครับ มีข้อมูลติดเชื้อ เก้า คน นะครับ เป็นข้อมูลจากการตรวจ เอ ที เค เจ็ด คนแล้วก็ได้รับการยืนยัน อาร์ ที พี ซี อาร์ สอง คน นะครับ โดยการติดเชื้อของนักเรียนในวันนี้นะครับ เป็นการติดเชื้อจากในครอบครัวนะครับ ยังไม่พบว่ามีการติดเชื้อกันภายในโรงเรียนนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขนะครับ เป็นตัวเลขของยอดนักเรียนที่ติดเชื้อนะครับ ก็วันนี้มีอนุบาลสองคน อนุบาลสาม หนึ่งคน ปหนึ่ง หนึ่งคนนะครับ ปสี่ สองคน ปหก หนึ่งคน แล้วก็มสาม สองคนนะครับ ตัวเลขของการฉีดวัคซีนวันนี้นะครับ คุณครูทุกคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้รับการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มขึ้นไปแล้วนะครับ ส่วนนักเรียน สี่ร้อยยี่สิบ คนวันนี้นะครับ ได้รับวัคซีน หนึ่ง เข็มแล้วนะครับ จำนวน ยี่สิบ คน แล้วก็ได้รับวัคซีนครบ สอง เข็มแล้วนะครับ หนึ่งร้อยเก้า คนนะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็คือสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ณ วันนี้ของโรงเรียนนะครับ เพราะนั้นในส่วนนี้ก็ขอความร่วมมือคุณครูนะครับ ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครอง แล้วก็เด็กๆทุกคนนะครับ ในช่วงนี้ให้รู้จักการป้องกันตนเองนะครับ งดการไปคลุกคลีนะครับ หรือไปในสถานที่ที่มีผู้คนมากๆนะครับ สถานที่ที่มีคนแออัดนะครับ ช่วงนี้ถ้าคิดถึงญาติพี่น้อง คิดถึงเพื่อนบ้านก็ใช้การคุยกันทางออนไลน์ไปก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะพบว่าตัวเลขการติดเชื้อของนักเรียนเนี่ยนะครับ เป็นการติดเชื้อจากภายในครอบครัวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอความร่วมมือว่าให้ท่านอยู่บ้านให้มากที่สุดนะครับ สำหรับในเดือนมีนาคมนะครับ เป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับ เป็นช่วงเวลาสำคัญ เพราะว่าเป็นเดือนที่จะเกี่ยวข้องกับการวัดประเมินผลปลายภาคเรียนนะครับ แล้วก็เตรียมการที่จะปิดภาคเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้จึงมีความจำเป็นที่จะต้องให้ทุกคนเนี่ยรับทราบให้ตรงกันนะครับสำหรับวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการเรียน ตอนนี้เราไม่มีเรียนที่โรงเรียนแล้วนะครับ เราใช้การเรียนที่บ้าน ทั้งในรูปแบบของการเรียนจากใบงานนะครับ แบบฝึกหัดที่คุณครูส่งให้ในกลุ่มไลน์นะครับ หรือที่ท่านมารับที่โรงเรียน รวมทั้งการเรียนรูปแบบทางออนไลน์นะครับ ในบางวิชาบางชั้นเรียนก็อาจจะเปิดเรียนกันทางออนไลน์นะครับ เป็นการเจอหน้าระหว่างคุณครูกับนักเรียนนะครับ ผ่านผ่านทางออนไลน์นะครับ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการเรียนผ่านคลิปวิดีโอ คลิปการสอนต่างๆที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้นักเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ชี้แจงให้ทุกท่านได้รับทราบว่าหลังจากนี้โรงเรียนจะไม่มีการเปิดเรียนที่โรงเรียนอีกแล้วนะครับ จะใช้การเรียนที่บ้านไปจนปิดเรียนจนปิดภาคเรียนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากคุณครูประจำวิชาทุกท่านนะครับ ได้ส่งงานนะครับ ส่งคลิปการสอนอะไรต่างๆ ให้นักเรียนในวิชาที่ท่านรับผิดชอบนะครับ ทางกลุ่มไลน์ด้วย แล้วก็ในเรื่องของการเตรียมใบงานแบบฝึกหัดต่างๆ รวมทั้งการเก็บส่งคืนนะครับ เพื่อนำไปตรวจแล้วก็ให้คะแนนนักเรียนด้วยนะครับ ในวันที่ เจ็ด มีนานะครับ ถ้าท่านใดจำไม่ได้จดไว้ด้วยนะครับ ในวันที่ เจ็ด มีนานะครับ เวลาบ่ายโมงตรงให้ผู้ปกครองกับนักเรียนนะครับ ทุกระดับชั้นมาส่งใบงานแบบฝึกหัดสมุดงาน และที่สำคัญนะครับ หนังสือเรียนทุกวิชา ส่งคืนให้กับคุณครูประจำชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเน้นย้ำนะครับ วันที่ เจ็ด มีนานะครับ ให้ท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับ ส่งใบงานแบบฝึกหัดสมุดงานทั้งหมดนะครับ รวมทั้งหนังสือเรียนทุกวิชานะครับ คืนให้กับคุณครูประจำชั้นนะครับ แล้วเราก็ยังมีการจัดการเรียนการสอนอยู่นะครับ การเรียนที่บ้านอยู่สำหรับวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด มีนานะครับ ทางโรงเรียนจะมีการซ่อมเสริมให้ เนื่องจากโรงเรียนของเรานะครับ เป็นโรงเรียนที่จะมีนักเรียนอยู่กลุ่มหนึ่ง ซึ่งขาดโอกาสทางการศึกษา เช่น อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะครับ อยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณนะครับ หรือว่าขาดแคลนเรื่องของอุปกรณ์การเรียน ขาดผู้ปกครองในการดูแลนะครับ โรงเรียนก็ให้ความสำคัญกับเด็กกลุ่มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็จะจัดการซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่มีความจำเป็น ต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือนะครับ ซึ่งโรงเรียนจะแจ้งรายชื่อให้ทราบในวันพรุ่งนี้นะครับ ให้นักเรียนมาเรียนซ่อมเสริมที่โรงเรียนภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดนะครับ ก็ในในวันพรุ่งนี้ก็จะแจ้งรายชื่อให้ทราบทางกลุ่มไลน์นะครับ ส่วนนักเรียนที่มีความพร้อมอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นการเรียนเสริมที่บ้านนะครับ โดยโดยรูปแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะ on hand ออนไลน์ on demand นะครับ เรียนอยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้นก็จะมีนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่จะต้องได้รับการซ่อมเสริมนะครับ ในวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด สำหรับวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก นะครับ จะเป็นการประเมินผลปลายภาคเรียน ตามรูปแบบที่โรงเรียนกำหนดนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนก็จะขอลดในเรื่องของการสอบ นะครับการสอบที่นักเรียนต้องมาสอบที่โรงเรียน นะครับเราก็จะขอลดหรืองดในเรื่องนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นการประเมินผลปลายภาคเรียนจากชิ้นงาน ใบงานแบบฝึกหัด หรือชิ้นงานสำคัญภาระงานสำคัญที่คุณครูได้มอบหมาย หรือเป็นการประมวลสรุปองค์ความรู้ นะครับ ในการเรียนตั้งแต่ต้นมานะครับ หรืออาจจะใช้ในเรื่องของการสอบสัมภาษณ์การสอบถามพูดคุย กันทางออนไลน์ นะครับตรงนี้ก็ขอให้เป็นการวัดประเมินผลที่หลากหลาย แล้วก็เป็นการให้นักเรียนได้ แสดงถึง การประมวลความรู้ได้นำที่นำนำไปใช้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากคุณครูเป็นการบ้านของคุณครูว่าวันนี้ ท่านจะประเมินผลปลายภาคเรียนในรูปแบบที่เหมาะสมกับสถานการณ์ได้อย่างไรโดยไม่ใช้ การสอบหรือว่างดการสอบ นะครับที่เป็นช้อยเป็นตัวเลือก นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนานะครับคุณครูทุกวิชาจะแจ้งคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนให้ทราบ นะครับ ว่าหนึ่งร้อยคะแนนบุตรหลานของท่าน คะแนนผ่านไหม มีแนวโน้มจะไม่ผ่านวิชาอะไรบ้าง และวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มีนา นักเรียนที่มีแนวโน้มที่จะติดศูนย์ติดรอ หรือเวลาเรียนไม่พอ นะครับ ก็จะให้มาซ่อมเสริมที่โรงเรียนสองวัน นะครับดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ขาดงานชิ้นไหนหรือจะต้องซ่อมเสริมให้ผ่านอีกกี่คะแนนก็ซ่อมเสริมกันให้เสร็จเรียบร้อยภายในสองวันนี้นะครับ แล้วก็วันที่สามสิบมีนา นะครับ นักเรียนป หก กับม สาม นะครับรับหลักฐานการจบการศึกษา ซึ่งในปีซึ่งในปีนี้นะครับโรงเรียนของงดการจัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ส่วนวันที่สามสิบเอ็ดมีนา นัก คนท่านผู้คนสามารถตรวจสอบผลการเรียนได้ทางออนไลน์ สรุปนะครับ สรุป สิบ ข้อนะครับ ของทางโรงเรียนนะครับ อันที่หนึ่ง โรงเรียนงดการเรียนที่โรงเรียนนะครับ จนสิ้นภาคเรียนที่สองทับสองห้าหกสี่เลยนะครับ ไม่มีการเรียนที่โรงเรียนแล้วนะครับ อันที่สอง จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand on demand ออนไลน์ จนถึง สิบเอ็ด มีนา สองห้าหกห้า นะครับ เพราะนั้นคุณครูประจำชั้น คุณครูประจำวิชา ผู้ปกครองกับนักเรียนทราบตรงกันนะครับ ข้อที่สาม นักเรียนทุกคนทุกระดับชั้น ส่งคืนใบงาน แบบฝึกหัด สมุดงาน หนังสือเรียน ในวันที่ เจ็ด มีนา สองห้าหกห้า นะครับ อย่าลืมนะครับ ข้อที่สี่ โรงเรียนพร้อมจะช่วยเหลือนักเรียนที่ ด้อย โอกาส นะครับอ่านะครับครับ ทั้งนี้ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะครับ ในการมามาซ่อมเสริมที่โรงเรียนนะครับ ข้อที่ห้านะครับ การวัดและประเมินผลปลายภาคเรียนนะครับ วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มีนา โดยประเมินจาก ใบงานชิ้นงานภาระงาน นะครับ ที่สำคัญ หรือประเมินโดยการ สัมภาษณ์ สอบถามพูดคุย การแสดงทักษะผ่าน วิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับ แบบพบปะเห็นหน้ากันระหว่างครูกับเด็กนะครับ หรือใช้การสอบทางออนไลน์นะครับ แต่ก็ขอให้ เป็นตัวเลือกสุดท้ายนะครับ ในเรื่องของการสอบทางออนไลน์ นะครับ ก็ขอให้เน้นในเรื่องของการประเมินจากใบงานชิ้นงานภาระงาน หรือ การพบปะนักเรียนนะครับ ทางออนไลน์จะเหมาะสมที่สุดนะครับ กับ สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะครับ การนับเวลาเรียน นะครับ โรงเรียนจะนับเวลาเรียนเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกหลานของเรา นักเรียนของเราได้เรียนรู้นะครับ ก็คือ เข้ารายงานตัวในกลุ่มไลน์แล้วก็ส่งงานด้วยนะครับ นักเรียนที่เข้ามารายงานตัวเฉยๆ แต่ไม่ได้มีการเรียนการส่งงานก็ถือว่าไม่ได้เวลาเรียนนะครับ และนักเรียนทุกคนต้องมีเวลาเรียนไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ ตามการจบ หลักสูตรของทางโรงเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากเน้นย้ำให้คุณครูประจำชั้นนะครับ ได้เน้นย้ำกับเด็กๆด้วย บ่อยๆนะครับ ว่าการส่งงานกับครูประจำวิชานั้นจึงมีความสำคัญมากเลยนะครับ เพราะใช้นับทั้งเวลาเรียนแล้วก็ใช้เป็นคะแนนให้กับนักเรียน นะครับ เพราะฉะนั้นฝากคุณครูประจำชั้น ฝากท่านผู้ปกครองเน้นย้ำบุตรหลานนะครับ ช่วยกัน นะครับกำกับติดตามบุตรหลาน นะครับ เน้นการส่งงานเป็นสำคัญนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับครูทุกคนทุกวิชานะครับ จะแจ้งคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนให้ทราบทางกลุ่มไลน์ภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ ข้อแปดนะครับ นักเรียนที่มีแนวโน้มติดศูนย์รอมศก็คือเวลาเรียนไม่พอนะครับ ให้มาซ่อมเสริมในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ เราจะเปิดรอบซ่อมเสริมให้อีกครั้งนะครับ ข้อที่เก้า นักเรียนป หก ม สาม มารับหลักฐานการจบในวันที่ สามสิบ มีนา สองห้าหกห้า ซึ่งทางปีนี้โรงเรียนของงดจัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ โรงเรียนจะประกาศผลการเรียนทุกระดับชั้นทางออนไลน์ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ สำหรับนักเรียนที่มีปัญหาเกี่ยวกับผลการเรียน นะครับ อาจจะไม่ผ่าน นะครับ หรือติดปัญหาในช่วงสถานการณ์โควิด ทางโรงเรียนจะนัดซ่อมเสริมและช่วยเหลือนะครับ ทั้งนี้ต้องให้เสร็จสิ้นก่อน สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ ที่ผมจะชี้แจงในวันนี้ครับ เดี๋ยวเชิญครูต้าต่อได้เลยครับ
ค่ะ ก็ได้ทำความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับ การจัดการเรียนการสอนนะคะ การวัดและการประเมินผลการดำเนินการต่างๆก่อนที่จะปิดภาคเรียนนะคะ ไม่ทราบว่าผู้ปกครองและก็นักเรียนท่านใดนะคะ ต้องการที่จะซักถามหรือมีข้อสงสัย สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ตอนนี้สามารถที่จะยกมือแล้วก็เปิดไมค์สอบถามได้เลยค่ะ
ครับ เชิญได้เลยครับ ใครต้องการสอบถามครับ เปิดไมค์ได้เลยนะครับ
มีไหมคะ
มีท่านใดสอบถามไหมครับ
ค่ะ อืม
ครับ เชิญครับ
อยากถามว่าและกรณีเด็ก ช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่จะต้องส่งงานหรือว่าจะเรียนซ่อมเสริมอ่ะ แต่ว่าเด็กไปรักษาตัว ที่ว่าติดโควิดหรือว่ากักตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โรงเรียนจะช่วยเหลือยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ สมมุติว่า ไม่ทันในเวลาที่กำหนดที่บอกว่า เวลาที่กำหนดส่งงานหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ ในกลุ่มนี้นะครับ ผมเชื่อว่า อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ในเคสนี้นะครับ ก็ทางโรงเรียนก็จะยืดหยุ่นให้นะครับ แต่ทั้งนี้ก็ขอให้ท่านเนี่ยได้แจ้งมากับคุณครูประจำชั้นก่อน นะครับ แจ้งมากับคุณครูประจำชั้นก่อน ก็คือว่าถ้าสมมติว่าถ้าเด็ก พบว่าเด็กนักเรียนของเรานะ ครับ หรือ ว่าบุตรหลานของเราคุณจะเสริมพอดีนะครับในส่วนนี้เราให้นักเรียนเนี่ยดำเนินการตรวจนะครับแล้วก็รักษาตัวให้หายดีก่อนนะครับ สำหรับการช่วยเหลือของโรงเรียนสามารถช่วยเหลือได้ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับทั้งเรื่องของผลการเรียนหรือว่านักเรียนที่ติด เรื่องของเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้นะครับเพราะนั้นท่านก็ไม่ต้องมีความกังวลนะครับโรงเรียนยินดีช่วยเหลือ นะครับ เพราะนั้นในในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็น คำถามที่ดีนะ ครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในในครั้งแรกเนี่ยเราจะประกาศเขียนเนี่ยครั้งแรกก่อนนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา ส่วนนักเรียนที่เป็นเคสแบบนี้นะครับเช่นเรื่องของอาจจะติดโควิดอยู่อยู่ในช่วงของการกักตัว สิบสี่ วันหรือว่าอย่างไรเนี่ย นักเรียนสามารถ มาเสริมมาซ่อมเสริมกับคุณครูได้เป็นรายบุคคลนะครับหลังจาก สามสิบเอ็ด ไปแล้วเราก็จะ ดำเนินการ ซ่อมผลการเรียนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับมีท่านใดสอบถามเพิ่มเติมอีกไหมครับ มีคำถามไม่ต้องเก็บไว้นะครับสอบถามโดยตรงกับทางผอ.ได้เลยนะครับคุณครูก็อยู่ในนี้นะครับคุณครูก็จะได้รับทราบพร้อมกันนะครับ เชิญครับ มีท่านใดสอบถามอีกไหมครับเชิญครับ มีใครกังวลอะไรบ้างไหมครับ หรือว่าอยากให้ลูกมาเรียน มีอีกไหมครับ เพราะฉะนั้นเน้นย้ำนะครับว่าถ้าเกิดว่าในวันที่โรงเรียนซ่อมเสริมให้ นักเรียนบางคนนะครับอยู่ในช่วงของการกักตัว นะครับหรือการรักษาตัว นะครับตามที่ เขากำหนดนะครับสิบวันหรือสิบสี่วันเนี่ยนะครับ ทางโรงเรียนยินดีจะช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถซ่อมเสริมได้จนถึงสิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกห้านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านได้ ประสานแจ้งมายังคุณครูประจำชั้นด้วยนะครับซึ่งอันนี้เราก็คงจะเป็นการซ่อมเสริมเป็นรายบุคคลนะครับ ในส่วนนี้ครับ มีท่านใดสอบถามเพิ่มเติมอีกไหมครับ ครับเรียนเชิญครูต้าต่อได้เลยครับคงไม่มีแล้วครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้อำนวยการแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ หวังว่าทุกท่าน มีความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับข้อสงสัยในการปิดนะคะ เกี่ยวกับการเรียนการสอนการปรับรูปแบบการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์โควิดนะคะ ก่อนที่เราจะปิดภาคเรียนกันนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ขออนุญาตปิดการประชุมนะคะ